สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ เรื่องราวแรกในวันนี้นะคะเรามาดูกันที่ข้อกังวลค่ะที่บอกว่ามีนอมินีธุรกิจร้านอาหารในเยาวราชนะคะโดยทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเปิดเผยถึงตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับข้อกังวลกรณีอาจจะมีนักท่องเที่ยวแอบแฝงเข้ามาทำธุรกิจหลากหลายประเภทในย่านเยาวราชไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านค้าขายในรูปแบบของการลงทุนผ่านนอมินีซึ่งเรื่องนี้ค่ะรัฐบาลก็จะติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะซึ่งเป็นการบูรณาการจากหลากหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์กระทรวงแรงงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมไปถึงสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะตำรวจท่องเที่ยวสันติบาลแล้วก็ตำรวจในพื้นที่ค่ะเพื่อที่จะดำเนินการลงพื้นที่ตรวจสอบและบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นต่อไปโดยในส่วนของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะคะก็ได้มีการชี้แจงตามพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวพุทธศักราช 2542 คนต่างด้าวจะประกอบธุรกิจขายอาหารหรือเครื่องดื่มจะต้องได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวก่อนจะถึงการประกอบธุรกิจได้เนี่ยเนื่องจากเป็นธุรกิจในบัญชี 3นะคะนั่นก็คือวงเล็บที่ 19 ไทยพระราชบัญญัติซึ่งทางกรมก็มีมาตรการในการป้องกันปราบปรามแล้วก็ตรวจสอบการกระทำในลักษณะนอมินีดังนี้ค่ะขั้นแรกนะคะจะเป็นขั้นตอนของการจดทะเบียนกำหนดให้คนไทยที่ร่วมลงทุนในนิติบุคคลจะต้องแสดงหลักฐานที่ธนาคารออกให้เพื่อรับรองหรือแสดงฐานะการเงินที่แสดงว่ามีทรัพย์สินเพียงพอที่จะลงทุนในนิติบุคคลได้นะคะเมื่อจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลแล้วก็จะต้องตรวจสอบค่ะว่ามีการใช้ให้คนไทยถือหุ้นแทนหรือว่ากระทำการในลักษณะนอมินีเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงหรือว่าฝ่าฝืนกฎหมายหรือไม่โดยเจ้าหน้าที่จะต้องดำเนินการแสวงหาข้อเท็จจริงรวมทั้งพยานเอกสารหลักฐานนะคะที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะนำมาพิจารณาประกอบการตรวจสอบปัจจุบันค่ะทางกรมก็ได้มีการจัดทำแผนงานตรวจสอบประจำปีซึ่งธุรกิจขายอาหารหรือว่าเครื่องดื่มเป็นหนึ่งในธุรกิจที่อยู่ในแผนงานการตรวจสอบด้วยนะคะกรณีการจดทะเบียนการประกอบธุรกิจของผู้ประกอบธุรกิจคนเดียวซึ่งคนต่างชาติไม่สามารถจดทะเบียนพาณิชย์ได้ที่ผ่านมาเนี่ยทางกรมก็ได้ร่วมมือกับทางกระทรวงแรงงานในพื้นที่ลงตรวจสอบผู้ประกอบธุรกิจกลุ่มนี้ค่ะซึ่งหากพบว่ามีคนต่างด้าวประกอบธุรกิจโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะก็จะมีความผิดตามกฎหมายของกระทรวงแรงงานแล้วก็ทางกระทรวงพาณิชย์ด้วยอีกทั้งหากพบคนไทยมีการจดทะเบียนพาณิชย์แทนคนต่างด้าวก็จะมีความผิดในลักษณะนอมินีด้วยเช่นกันนะคะ ก็มีการออกมาเน้นย้ำนะคะขอให้คนไทยที่ถือหุ้นแทนคนต่างด้าวหรือว่าร่วมเอาซึ่งชื่อเข้าเป็นผู้ถือหุ้นโดยไม่ได้ลงทุนจริงหรือว่าการให้การสนับสนุนนะคะรวมทั้งประกอบธุรกิจกับคนต่างด้าวโดยแสดงว่าเป็นธุรกิจของคนไทยเพื่อให้คนต่างด้าวประกอบธุรกิจโดยหลีกเลี่ยงกฎหมายจะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 1 ล้านบาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะแล้วก็ยังมีโทษในการปรับรายวันอีกวันละ 10,000 ถึง 50,000 บาทจนกว่าจะเลิกฝ่าฝืนมากไปกว่านั้นเนี่ยคนต่างด้าวเมื่อเข้ามาในประเทศไทยก็จะต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพุทธศักราช 2522 แล้วก็พระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพุทธศักราช 2560 หากฝ่าฝืนมีความผิดทางอาญานะคะแล้วก็มาตรการห้ามเข้าประเทศต่อไปด้วยอีกทั้งนายจ้างหรือว่าผู้รับคนต่างด้าวเข้าพักก็จะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดเอาไว้เช่นเดียวกันด้วยนะคะนั่นคือในส่วนของตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยก็เปิดประเทศละเริ่มที่จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ธุรกิจต่างๆในลักษณะของนอมินีโดยการให้คนไทยเนี่ย ทำเป็นเจ้าของธุรกิจแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นธุรกิจของต่างชาตินะคะธุรกิจของต่างชาติต่างด้าวเนี่ยนะคะก็เริ่มที่จะเข้ามามากขึ้นค่ะดังนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการตรวจสอบกันนะคะเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันในส่วนของ การเตรียมนำคณะเข้าร่วม2ภารกิจใหญ่ค่ะนั่นก็คือการประชุมนะคะ WEF ที่เมืองดาวอสคลอสเตอร์สมาพันธรัฐสวิสแล้วก็การลงนามความร่วมมือด้านจีโนมิกที่กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรด้วยค่ะโดยทางด้านนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ออกมาพูดถึงในระหว่างวันที่ 17 ถึง 22 มกราคมค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็มีการกำหนดการนำคณะผู้บริหารจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเข้าร่วม 2 ภารกิจสำคัญใน 2 ประเทศด้วยกัน ประกอบไปด้วยการประชุม World Economic Forum ค่ะหรือว่า WEF นะคะที่เมืองดาวอสคลอสเตอร์สมาพันธรัฐสวิสแล้วก็การลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านจีโนมิกณกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรค่ะสำหรับการประชุม WEF ที่เมืองดาวอสคลอสเตอร์นะคะสมาพันธรัฐสวิสเนี่ยปีนี้ก็จัดประชุมขึ้นในระหว่างวันที่ 16 ถึง 20 มกราคม ภายใต้หัวข้อ Cooperation in Fragment World นะคะก็มีผู้นำระดับสูงทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นผู้นำรัฐบาลรัฐมนตรีคลังนะคะรัฐมนตรีการค้ารัฐมนตรีต่างประเทศผู้ว่าการธนาคารกลางแล้วก็ภาคธุรกิจจากทั่วโลกตลอดจนองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยก็เข้าร่วมซึ่งในส่วนของประเทศไทยค่ะนอกจากนายอนุทินพร้อมคณะแล้วนะคะทางด้านนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็จะมีการเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้นะคะทางด้านนายอนุทินพร้อมกับคณะเนี่ยก็จะเข้าร่วมประชุมในวันที่ 17 ถึง 18 มกราค่ะในหัวข้อ Health System Transformation นะคะซึ่งการประชุมก็จะหารือถึงความร่วมมือระดับโลกทั้งภาครัฐและก็เอกชนเกี่ยวกับระบบดูแลสุขภาพที่ยั่งยืนแล้วก็ในหัวข้อ The Pulling Power of ASEAN นะคะเกี่ยวกับบทบาทของอาเซียนท่ามกลางการแข่งขันทางภูมิเศรษฐศาสตร์ที่รุนแรงแล้วก็บทบาทการมีส่วนช่วยในการสร้างเสถียรภาพความมั่นคงของตลาดโลกตลอดจนความร่วมมือในภูมิภาคค่ะในโอกาสนี้เนี่ยในช่วงของการประชุม WEF นะคะท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ยังมีกำหนดการในการร่วมหารือกับผู้นำจากประเทศต่างๆในหัวข้อ How to Restart Global Cooperation ซึ่งจะว่าด้วยความร่วมมือระดับโลกในระยะต่อไปเพื่อรับกับความท้าทายระดับโลกในประเด็นหลักๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาวะโลกร้อนเศรษฐกิจที่อ่อนแอลงวิกฤตทางด้านอาหารนะคะแล้วก็พลังงานรวมถึงก็จะมีกำหนดการพบปะผู้แทนจากประเทศต่างๆแล้วก็ผู้บริหารองค์กรธุรกิจระดับโลก เป็นการเฉพาะหลายรายด้วยกันนะคะจากนั้นค่ะทางด้านนายอนุทินพร้อมคณะนะคะก็จะได้เดินทางไปยังกรุงลอนดอนเพื่อที่จะเข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้าน Genomics นะคะระหว่าง Genomics Thailand แล้วก็ Genomics England ค่ะก็จะเป็นการหารือแนวทางนะคะการดำเนินงานความร่วมมือในอนาคต ทั้งในส่วนของการแพทย์และก็การวิจัยซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยก็ยังจะมีกำหนดนะคะในการพบปะหารือกับหน่วยงานที่ดูแลความร่วมมือในประเทศในกลุ่มอินโดแปซิฟิก หน่วยงานที่ผลักดันในเรื่องของหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าของอังกฤษนะคะเพื่อที่จะแสวงหาความร่วมมือของระหว่าง2ประเทศซึ่งจะนำไปสู่ประโยชน์ในการพัฒนาระบบดูแลสุขภาพคนไทยให้ดียิ่งขึ้นต่อไปด้วยนะคะนั่นก็คือในส่วนของภารกิจใหญ่ๆ2ภารกิจเลยทีเดียวนะคะที่ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้มีภารกิจในการเดินทางไปประชุมณต่างประเทศค่ะ เรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันในส่วนของบัตรประชาชนดิจิตอลนะคะหรือว่า Digital ID เขาบอกว่าให้สามารถที่จะใช้แทนบัตรจริงได้นะคะตั้งแต่วันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมาตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีในการที่จะผลักดันรัฐบาลดิจิทัลให้เป็นรูปธรรมค่ะทางด้านนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดเผยตามที่ได้มีการประกาศพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์พุทธศักราช 2565 เพื่อเป็นกฎหมายกลางส่งเสริมให้การบริหารของภาครัฐใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักโดยบางส่วนของกฎหมายค่ะก็ได้มีผลบังคับมาแล้วนะคะในวันที่ 13 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา และบางส่วนเนี่ยก็เพิ่งที่จะมีผลไปนะคะเมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการเตรียมเพื่อที่จะสนองรับนโยบายโดยต่อเนื่องนั้นเนี่ยนะคะขณะนี้มาตรา 14 ตามพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ก็มีผลบังคับใช้ไปแล้ว ดังนั้นค่ะประชาชนตอนนี้นะคะสามารถที่จะแสดงบัตรประชาชนทางดิจิทัลบนเครื่องมือสื่อสารผ่านแอปพลิเคชันแทนการแสดงตัวด้วยบัตรประชาชนจริง แล้วก็เจ้าหน้าที่ไม่สามารถปฏิเสธการแสดงดิจิทัล ID ของประชาชนได้นะคะ ตอนนี้ก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเนี่ยแหละค่ะ โชว์ดิจิทัล ID ได้เลยนะคะ โดยทางด้านพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมา เป็นไปตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้ผลักดันในเรื่องของรัฐบาลดิจิทัลให้เป็นรูปธรรม เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับสังคมยุคใหม่นะคะ รวมทั้งเป็นไปตามการปฏิรูปประเทศด้านการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดิน ที่ให้มีการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาประยุกต์ใช้ เพื่อบริการสาธารณะ แล้วก็อำนวยความสะดวกเพิ่มเติมให้กับประชาชน ทั้งนี้ค่ะประเทศไทยก็ได้มีการผลักดันเทคโนโลยีดิจิทัล ID มาระยะหนึ่งแล้ว โดยมีการใช้งานจริงในปัจจุบัน อีกทั้งการบริการจากภาครัฐและเอกชนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะต้องถูกเปลี่ยนไปในรูปแบบของดิจิทัลนะคะ จึงต้องมีการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลขึ้นมา เพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะยืนยันตัวตนบนโลกดิจิทัลได้อย่างถูกต้องแม่นยำ แล้วก็มั่นคงปลอดภัย ในขณะเดียวกันค่ะทางดิจิทัล ID นะคะก็จะนำไปทดแทนบัตรประชาชนตัวจริง เพื่อทำธุรกรรมอื่นๆได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้นด้วยนอกจากนี้นะคะในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชน เป็นเอกสารสำคัญที่ทุกคนเนี่ยจะต้องพกติดตัวเอาไว้คู่กับบัตรต่างๆ เพื่อเอาไว้ใช้ในการติดต่อราชการหน่วยงานเอกชนต่างๆ รวมไปถึงใช้พิสูจน์แล้วก็ยืนยันตัวตนของบุคคลนะคะเมื่อเข้าทำธุรกรรมหรือว่านิติกรรมต่างๆ ใช้ยืนยันสถานภาพคนไทยของตัวบุคคลตามกฎหมาย นอกจากนี้นะคะตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีความผิดเกี่ยวกับบัตรประชาชนเป็นเรื่องของความมั่นคง หากถูกเรียกตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานตรวจบัตรที่สามารถขอตรวจได้ตามกฎหมายแล้วไม่มียื่นให้ตรวจสอบเนี่ยนะคะก็จะมีความผิดค่ะจะต้องได้รับโทษปรับ แต่นับตั้งแต่เมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมานะคะประชาชนสามารถแสดงภาพบัตรประชาชนทางดิจิทัลบนเครื่องมือสื่อสารผ่านแอปพลิเคชันแทนการแสดงตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงและเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถปฏิเสธการแสดงดิจิทัล ID ของประชาชนได้ ประชาชนสามารถออกจากบ้านโดยพกโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว โดยไม่ต้องพกบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ทั้งนี้ค่ะทางกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการพัฒนาระบบการพิสูจน์ แล้วก็ยืนยันตัวตนทางดิจิทัล หรือว่า DOPA Digital ID นะคะเพื่อที่จะรองรับการให้บริการประชาชน จึงขอเชิญชวนให้ประชาชนใช้บริการเพื่อความสะดวกและก็ปลอดภัยนะคะในการใช้บริการต่างๆที่จะต้องแสดงบัตรโดยผู้ประสงค์ขอลงทะเบียนระบบพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลหรือ DOPA นะคะหรือว่า DOPA Digital ID เนี่ยนะคะสามารถดำเนินการก็คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน d.dupa ก็คือ d.dopa นะคะของกรมการปกครองลงในโทรศัพท์มือถือก่อนเข้ารับการลงทะเบียนซึ่งรองรับทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะคะผู้ประสงค์ขอลงทะเบียนจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนใบล่าสุดเพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้รับลงทะเบียนทำการตรวจสอบข้อมูลก่อนการลงทะเบียนณสำนักทะเบียนเปิดแอปพลิเคชัน DDUPA ค่ะพร้อมทั้งอนุญาตให้ใช้อุปกรณ์เครื่องมือระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักให้ถูกต้องยอมรับข้อตกลงแล้วก็เงื่อนไขทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะทำการลงทะเบียนแทนเอกลักษณ์ดิจิทัลค่ะทำการสแกน QR Code ในแอปพลิเคชันระบบจะแจ้งเตือนให้ตั้งค่ารหัสผ่านโดยทั้ง2ครั้งก็จะต้องเหมือนกันนะคะแล้วก็ระบุครั้งที่2ถูกต้องระบบก็จะแจ้งเตือนขอยินยอมโดยระบุรหัสอีกครั้งเพื่อให้อัปโหลดข้อมูลลงแอปพลิเคชันมือถือของตนเองเมื่อลงทะเบียนเสร็จสิ้นหน้าจอก็จะแสดงสถานะสมัครสำเร็จนะคะภายหลังลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเมื่อต้องการติดต่อหรือว่ารับบริการจากหน่วยงานรัฐหรือว่ามีเจ้าหน้าที่เรียกตรวจบัตรในกรณีต่างๆก็สามารถที่จะใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยแหละในการพิสูจน์แล้วก็ยืนยันตัวตนทางดิจิทัลแล้วข้างต้นก็จะได้มีการแสดง Digital ID เนี่ยนะคะกับเจ้าหน้าที่ที่เรียกตรวจแทนการใช้บัตรประชาชนจริงได้ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็คาดว่าในปี 2566 นี้ก็จะมีประชาชนค่ะใช้ Digital ID แทนบัตรประจำตัวประชาชนประมาณ 10 ล้านคนแล้วก็จะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะหลังกรมการปกครองได้พัฒนาระบบการลงทะเบียนทั้งหมดไปอยู่ในรูปแบบออนไลน์ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทยเปิดรับสมัครทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ในปีพุทธศักราช 2566 หรือชายไทยผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช 2546 ถึง 2548 และเป็นผู้ที่ยังไม่เคยถูกเรียกเข้าเป็นทหารกองประจำการเพื่อบรรจุในกองพันระวังป้องกันสำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทยและกองพันทหารสื่อสารกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 29 มกราคม 2566 สำหรับผู้สมัครที่ผ่านการคัดเลือกเข้าเป็นทหารกองประจำการด้วยระบบออนไลน์ในสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทย โดยไม่ใช้คุณวุฒิพิเศษ เพื่อลดวันรับราชการทหารกองประจำการ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ rcm66.rta.mi.th หรือสมัครด้วยตนเอง ณ หน่วยทหาร หรือสำนักงานสัสดีกรุงเทพมหานคร หรือสำนักงานสัสดีจังหวัด หรือหน่วยสัสดีเขต หน่วยสัสดีอำเภอที่อยู่ใกล้และสะดวกได้ทั่วประเทศ โดยไม่จำกัดภูมิลำเนา